อ่า คนที่สองพ่อน้องจากภูเก็ตไวกิ้ง คนต่อไป พ่อแบงจากตรังบานไป คนต่อไป พ่อยอด สาวไซเกตสุราษฎร์ธานี คนต่อไป อะไรสวัสดิ์ สวัสดิ์ from มาเลเซีย และคนสุดท้าย ซารี from ปัตตานี รอบนี้ใครจะมาคว้าแชมป์ในรุ่น Super Dad ไปได้ ขอเสียงกองเชียร์ดังๆหน่อยแล้ว ขอให้เสียงเชียร์จงสถิตอยู่กับคุณพ่อทุกคนทุกท่าน คุณแม่คุณลูกพร้อม หน่วยปฐมพยาบาลพร้อม คุณพ่อพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ready ไปก็วิ่งขึ้นไปขึ้นไปเร่งขึ้นไปของแรงไป พ่อเองครูอาร์ตโค้ชอาร์ตนำมาตามมาด้วยซารีคุณพ่อน้องเราไปแล้ว ไป ครูอาร์ตนำมาห่างแล้วนะครับตอนนี้ ชาวอาร์ตฟอร์มาเลเซียพอยอดโค้ชรีพ่อเราเปลี่ยนเลย ไอ้ ไอ้ครูอาร์ตยังมีเวลาแต่งหมวก อ้ามาแล้วครับโค้ชอาร์ตตอนนี้นำขึ้นมาตามมาด้วยชาวาน from มาเลเซียพอยอด และโค้ชรีจากปัตตานีโค้ชนอมเร่งหน่อยสี่ถ้วยเท่านั้นสี่ถ้วยเท่านั้นยังไม่พอแชมป์ Super Dad โค้ชอาร์ต แล้วปิดท้ายอันดับที่สี่โค้ชรี โค้ชน้อง
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
อ่าแล้ววิ่งเข้ามา